สวัสดีครับ วันนี้เรามาเรียนรู้กันในบทที่ 2 แล้วนะครับ ก็คือการสร้างร้านค้าดิจิทัล ฉะนั้น สิ่งที่เราจำเป็นจะต้องรู้ก็คือถ้าอยากจะเปลี่ยนหน้าร้านปกติ ให้เป็นร้านค้าออนไลน์นะครับเราต้องรู้อะไรบ้าง ฉะนั้นในยุคนี้ที่ใครๆก็ทำร้านค้าออนไลน์กันทั้งนั้นนะครับ เพราะว่าร้านค้าออนไลน์เนี่ยเป็นการเข้าถึงลูกค้าได้มากกว่า และเป็นการเพิ่มโอกาสในการขายมากขึ้น นะแล้วเราจะทำยังไงให้ร้านค้าออนไลน์ของเราขายดี ดังนั้นเราจึงมาศึกษาก่อนว่าวิธีการสร้างร้านค้าออนไลน์ของเราเนี่ยมี 5 เรื่องที่สำคัญที่ต้องเรียนรู้นะครับในการเปลี่ยนหน้าร้านธรรมดาให้กลายเป็นร้านค้าออนไลน์สุดปัง สิ่งแรกก็คือ 1. การเปิดร้านค้าบนโซเชียลมีเดียแพลตฟอร์ม ในยุคที่ทุกคนใช้โซเชียลนะครับในประเทศไทยมีการเปิดร้านค้าบน Facebook เอ่ยบน Line เอ่ยนะครับหรือบน Instagram เอ่ยสามารถทำได้ด้วยตนเอง แต่การที่จะทำให้ร้านค้าของเรามีผู้ติดตามเป็นจำนวนมากนะครับมันไม่ใช่เรื่องง่าย ฉะนั้น เราจะต้องมาดูกันว่าการเปิดร้านค้าเนี่ยเราจำเป็นจะต้องมีการกำหนดรูปแบบให้เหมาะสมกับร้านค้าของเรานะครับ หรือบางทีเราจะไปเปิดร้านค้าบน Instagram ซึ่ง Instagram เนี่ยจุดเด่นของการขายสินค้าก็คือตัวรูปภาพ นะ เราสามารถเปิดร้านค้าบน Facebook บน Instagram ควบคู่กันไปก็ได้นะครับหรือแม้แต่กระทั่งบน Line แพลตฟอร์มของเราซึ่งเป็นจุดเด่นของไฮไลท์ในรายวิชานี้นะครับสามารถที่จะเปิดร้านค้าได้ตลอด 24 ชั่วโมง และลูกค้าสามารถทำรายการซื้อขายด้วยตนเองได้อย่างสะดวกนะครับข้อที่ 2 ที่เราจำเป็นจะต้องรู้ก็คือ 1 เราจะต้องศึกษา พฤติกรรมของกลุ่มเป้าหมายในปัจจุบันนะครับว่า กลุ่มเป้าหมายของเราเนี่ยคือใคร ฉะนั้นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ทุกคนจะต้องใส่ใจเป็นพิเศษก็คือปัจจุบันมีมือถือสมาร์ทโฟน คนส่วนใหญ่ก็จะดาวน์โหลดแอปพลิเคชันไม่ว่าจะเป็น Shopee Lazada นะครับมาใช้ เพื่อที่จะเข้าไปเลือกซื้อสินค้าได้โดยไม่ต้องออกจากบ้าน ฉะนั้นถ้าเราต้องการขายของออนไลน์ให้ถูกที่ถูกเวลา สิ่งที่เราจะต้องศึกษาก็คือช่องทางหาลูกค้าบนตลาดออนไลน์นะครับประเด็นที่ 3 ที่เราจำเป็นจะต้องศึกษาในการสร้างร้านค้าดิจิทัลก็คือ 1. การหาแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซที่เหมาะสำหรับธุรกิจของเรา ในการเปิดร้านค้าออนไลน์ เราสามารถเข้าไปสมัครบนแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซนะครับแล้วก็มีร้านค้าเป็นของตนเองได้ เพราะปัจจุบันพวกสำเร็จรูปแพลตฟอร์มออนไลน์ก็จะมีทั้งระบบการชำระเงินให้กับเรา นะครับไม่ว่าจะเป็นผ่านทาง Lazada Shopee หรือของไทยเองก็มีนะครับสบายใจช็อปเทพช็อปต่างๆยิ่งไปกว่านั้นหากร้านค้านะครับสามารถที่จะออกมันจะมีบางแพลตฟอร์มที่สามารถออกแบบเว็บไซต์ด้วยตนเองผ่านเทมเพลตสวยๆนะครับหรือถ้าใครอยากจะขายสินค้านอกประเทศผ่านทางแพลตฟอร์มระดับโลกไม่ว่าจะเป็น Amazon นะครับ หรือ eBay นะครับ ช่องทางที่เหมาะสมสำหรับเราเนี่ยฉะนั้นเราควรจะรู้ว่าแพลตฟอร์มไหนควรจะเหมาะสมสำหรับธุรกิจของเราด้วยนะครับสิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้ตัวที่ 4 ก็คือเรียนรู้การสร้างตัวตนบนแพลตฟอร์มออนไลน์ นะครับถ้าอยากเป็นที่จดจำหรือให้ลูกค้ารู้จักเราดังนั้นเราจำเป็นจะต้องสร้างตัวตนให้ร้านค้าของเรามีเอกลักษณ์ไม่ว่าจะเป็นการออกแบบโลโก้ธีมโทนสีที่ใช้ประจำร้าน วิธีการขายสินค้าแบบไลฟ์สดหรือการออกแบบภาพกราฟิกสำหรับโฆษณาสิ่งเหล่านี้นะครับเป็นสิ่งที่เราสามารถสร้างให้เป็นอัตลักษณ์หรือเอกลักษณ์ให้กับร้านค้าของเราได้ เพราะเรื่องการตลาดกับศิลปะเนี่ยเป็นเรื่องที่แยกกันไม่ออกนะครับ ความคิดสร้างสรรค์จะทำให้ร้านค้าของเรามีเสน่ห์ที่สำคัญก็คือเราต้องเรียนรู้การทำคอนเทนต์ให้โดนใจลูกค้าด้วยนะครับ และ เรื่องสำคัญเรื่องที่5นะครับสำหรับการเปิดร้านค้าดิจิทัลก็คือ 1. การเลือกใช้ Marketing Tools เครื่องมือการตลาดเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ นะครับที่ต้องเรียนรู้ไม่ว่าจะเป็นการยิง ad บน Facebook การทำ Facebook Ad วิธีการทำ ที่แม่ค้าออนไลน์นิยมใช้ก็คือการเรียนรู้การใช้ Line Official Account นะครับซึ่งเป็นเครื่องมือเก็บข้อมูลของลูกค้าและสื่อสารกับลูกค้าให้ตรงกลุ่มมากยิ่งขึ้นฉะนั้นการเปิดร้านค้าออนไลน์ในยุคปัจจุบันนะครับบางทีไม่จำเป็นต้องใช้ค่าใช้จ่ายใดๆเพียงแค่สร้างร้านค้าของตัวเองขึ้นมาแล้วก็เรามีแพลตฟอร์มสำเร็จรูปให้เราได้เลือกใช้ เพียงแค่เราเปิดใจที่จะเรียนรู้เทรนด์ใหม่ๆและกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงร้านค้าออฟไลน์เดิมของเราให้เป็นร้านค้าออนไลน์สุดปังนะครับฉะนั้นก้าวแรกที่สำคัญที่เราจะทำร้านค้าของเราได้ก็คือการเรียนรู้ทั้ง 5 อย่างจากที่ได้อธิบายไปนะครับฉะนั้นในบทนี้ปัจจุบันเนี่ยคนทำงานประจำหรือแม้กระทั่งนักเรียนนักศึกษาก็ยังหาทางเลือกในการสร้างรายได้ ให้มีเพิ่มมากขึ้นจากรายรับปกติและหนึ่งในอาชีพนั้นก็คือการขายของออนไลน์ผ่านการสร้างร้านค้านะครับให้ผู้คนส่วนใหญ่เนี่ยให้ความสนใจ และ ยังสร้างความสัมพันธ์กับพฤติกรรมในการใช้จ่ายของผู้บริโภคในยุคของยุคใหม่ นะครับที่เกิดขึ้นจากโควิด -19 ซึ่งยังไม่ได้หายหมดไปอย่าง 100% ให้กลับมาใช้จ่ายใช้สอยผ่านกันทางออนไลน์มากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นสินค้าสุขภาพ สินค้าความปลอดภัย สินค้าแฟชั่นต่างๆนะครับฉะนั้นการสร้างร้านค้าดิจิทัลก็จะเป็นหนึ่งในโอกาสสำคัญของการปรับตัวธุรกิจมากยิ่งขึ้นนะครับในบทนี้ก็ได้จบลงแล้วดังนั้นก็ฝากไว้สำหรับผู้เรียนนะครับให้ทำแบบฝึกหัดท้ายบทนะครับแล้วเรามาเจอกันในบทถัดไปสวัสดีครับ